เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FGM นะครับผมนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนลงมอด GTA SAN อีกแล้วนะครับผมนะ ก็มอดที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือเป็นแผนที่เหมือนในคอมนะครับผมนะ ก็มันจะเป็นยังไงก็เราไปดูกันเลยนะครับผมนะ เรามาลงกันก่อนนะครับผมขั้นแรกให้ไปโหลดไฟล์ใต้ล่างคลิปมานะครับผมนะ โอเค แล้วก็กดจิ้มมาที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็กดแตกไฟล์ไปหนึ่งทีปึ้ง มันก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมนะ แล้วมันก็จะมีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีโฟลเดอร์คอม Rockstar มานะครับผมนะให้กดค้างกดคัดนะครับผมนะ ไปที่ Android Data แล้วก็กดวางไปครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมวิธีการลงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงไป